โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าอยากกินมัน แต่ว่า ใครที่อยากกินไม่เป็นอย่ากินนะ แต่สำหรับผมโคตรอร่อย เอาปอกนะ กับข้าว อืม มันจะเข้ามาที่จมูก แรงของมันครับ นี่ก็ ทำ เนี่ย เพราะว่า ผมชอบกินแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าช่วยให้ว่าป้องกันโควิดผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมชอบกินเฉย กับข้าวนี่เขาทำให้แบบ ก็อะไรอยู่ ไม่ได้กินเยอะนะ ว่า ผมเป็นคนที่แบบว่า ไงอ่ะ มันกินแล้วมันให้กลิ่นของเราอะในปากมันจะดีขึ้นแล้วก็ คือ มันทำให้ว่าร่างกายเราไงสดชื่นนะผมนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เรื่องจะเป็นยังไง เงินหอมแดง เนี่ย รู้สึกว่า มันว่าง มันลึก เออฤทธิ์ของมันมันจะออกที่จมูกอืมออกมาแล้ว อืม เมื่อมันระบาย มันไปครับอะไรที่จมูกอ่ะมันกินไปปุ๊บ มันจะออกมาที่จมูก ครับ มันจะทำแสบจมูกมาข้างนอกว่า มันอาจจะดีขึ้นมันอาจจะจะดีเฉพาะว่า ใครที่ว่า ชอบมีน้ำมูกไหลเนี่ย แพ้อากาศเนี่ย ภูมิแพ้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ากินไปมันจะมีผลกระทบอะไรไหมถ้าเรามีโรคประจำตัวแล้วนะ ก็ แล้วใครที่แบบไม่จำเป็นอยากกิน อยากกินตามเป็นนี่เป็นความชอบส่วนตัวนะ อืม คือน้ำพริกแมงดา อร่อยอยู่ แต่ว่ากินกับเกลือแบบนี้อร่อยกว่า กระเทียมมันจะ มันจะ อืมมันกัดแรงมาก เรากินเยอะนะ ถ้าใครอยากกินตาม แต่เห็นบางคลิปก็บอกว่าถ้าใครติดโควิดให้กิน เทียมแดง เทียมขาวเนี่ย กับเกลือแล้วก็หยุดลมหายใจผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือแต่ผมกินแบบนี้ตลอด ในโรงงานก็ ติด ติดแล้วอ่ะติดเยอะ ติดเป็นฝัง แล้วผมตรวจหลายครั้งแล้ว แล้วไม่ติด พวกนี้ก็ไปฉีดวัคซีน แต่ว่าเราก็ไม่ประมาทนะแต่ว่ากินอันนี้แล้ว ป้องกันโควิดได้ไม่ใช่นะคือเราต้องใส่แมส แล้วก็ อ่าหลีกเลี่ยงการการ ที่อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็สัมผัสกันโดยตรงนะครับ แต่ว่าการเข้าห้องน้ำ ระวังที่สุดแล้วก็การที่เรากินข้าวกินน้ำระวังที่สุดว่าเราใส่แมสแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราถอดแมสออกกิน กินของอะไรต่างๆกินชนหน้ากันเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะติดหรือไม่ติด แต่ว่าการกินแบบนี้มันก็ มันก็ป้องกันในระดับหนึ่งนะแต่เราก็ต้องมีเจลล้างมือทุกตัวตลอดนะครับ อันนี้เป็นการกินด้วยแล้วก็ <laughs> จะแชร์ความรู้ด้วยนะเพราะว่าในโรงงานของผมก็ มีคนติดอยู่นะเขาก็เอาไปรักษาหมดแล้ว มันเป็นมันติดเป็นกะเลยครับติดเป็นกะเลย กะกะ บี เนี่ยติดหมดเลยแล้วกะ เอ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราก็ไปฉีดวัคซีนกัน อืม อืม นี่ฮะ อันนี้โรตี กินข้าวเสร็จแล้วเราก็กินโรตีทีหลัง นี่ฮะ มันจะคล้ายรับเนี่ย กินปุ๊บมันจะไหลลมมันจะไหลจากที่จมูก แต่ว่าเจ้าตัวนี้เซฟกว่าผมกิน ไม่เยอะหรอกเจ้าน้อย แค่นี้บ๊ายบาย